สำหรับโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือว่าประกันราคาข้าวที่จะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างของทางธนาคารธกส.ใครที่ยังไม่ได้เงินเกษตรกรท่านไหนที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินไม่ว่าจะเป็นงวดแรกหรือว่าในส่วนของงวดที่2โดยจะเริ่มจ่ายวันที่19พฤศจิกายนนี้เช่นเดียวกันฟังทางนี้นะคะให้ท่านรีบเช็คในส่วนของการลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรด่วนที่สุดค่ะเพราะว่าเงินประกันรายได้ข้าวทางกรมการค้าแนะนำให้เกษตรกรตรวจสอบสิทธิการขึ้นทะเบียนของท่านด่วนนะคะอย่าช้าถ้าท่านยังไม่มีชื่อในการติดประกาศหรือว่าไม่มีชื่อในการโอนเงินต่างๆหรือยังไม่ได้รับเงินตอนนี้กรมการค้าภายในแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้ตรวจสอบสิทธิการขึ้นทะเบียนโครงการประกันรายได้ข้าวปี 2563 ทับปี 2564 รอบที่ 1 อย่างเร่งด่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับการขึ้นทะเบียนประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวซึ่งทางธนาคารธกส.พร้อมจ่ายแล้วตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาในรอบแรกนะคะโดยจะมีการทยอยจ่ายเกษตรกรตั้งแต่วันที่17แล้วก็วันที่18ให้แล้วเสร็จในรอบที่1แล้วก็งวดที่2จะเริ่มจ่ายในวันที่19พฤศจิกายน 2563 โดยเกษตรกรในงวดที่2เนี่ยจะได้รับเงินเยอะมากเลยนะคะอยู่ที่ 1.5 ล้านรายเลยทีเดียวแต่ล่าสุดกรมการค้าภายในออกมาแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกคนนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินหรือว่าต้องรอในส่วนของรอบต่อๆไปที่จะโอนเงินให้ตอนนี้ให้ท่านรีบตรวจสอบสิทธิการขึ้นทะเบียนโครงการประกันรายได้ข้าวปี 2563 ทับปี 2564 รอบที่ 1 อย่างเร่งด่วนค่ะเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการโอนเงินที่ทางธกส.จะโอนเงินให้ท่านนะคะล่าสุดนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะคะรักษาการราชการแทนอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าโครงการประกันรายได้ข้าวรอบที่1เนี่ยแหละค่ะว่าเป็นการดำเนินโครงการต่อเนื่องเป็นปีที่2แล้วแต่ต่อจากการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวนาปี 2562/63 ที่ดำเนินการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกว่า 800,000 รายครบทั้ง 30 งวดไปแล้วถือว่าเป็นการสร้างหลักประกันให้กับเกษตรกรตามราคาประกันรายได้จากทางรัฐบาลในการเพาะปลูกผลผลิตนะคะแต่สำหรับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ในปี 2563/64 มีประมาณกว่า 4 ล้านรายฟังนะคะคุณผู้ชมที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยประกันรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั้งหมดข้าว 5 ชนิดโดยยึดหลักเกณฑ์กลางการจ่ายเงินประกันรายได้เช่นเดียวกันกับรอบที่ 1 โดยในวันที่ 16 พฤศจิกายนธกส.โอนไปแล้วนะคะแล้วก็จะทยอยโอนไปเรื่อยๆให้เสร็จในส่วนของรอบที่ 1 น่าจะเสร็จสิ้นได้ในวันที่ 18 พฤศจิกายนและก็จะมีการโอนต่ออีกครั้งในวันที่ 19 พฤศจิกายนในส่วนของงวดที่ 2 ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวพลาดการรับเงินในส่วนของโครงการประกันรายได้ในการจ่ายเงินส่วนต่างนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ค่าเก็บเกี่ยวนะการจ่ายเงินส่วนต่างในโครงการประกันรายได้ไม่ให้เกษตรกรเนี่ยพลาดการรับเงินขอความร่วมมือให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะรีบตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองที่ขึ้นทะเบียนไว้ว่าถูกต้องตรงกันกับบัญชีที่เปิดไว้กับทางธนาคารธกส.หรือเปล่าเพื่อได้รับสิทธิ์อย่างเต็มที่แล้วก็รวดเร็วเพราะมันเคยเกิดปัญหาในส่วนของเยียวยาเกษตรกรมาแล้วชื่อไม่ตรงกับบัญชีปัญหาหลากหลายเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือเกษตรกรที่จะได้รับเงินในส่วนของโครงการประกันรายได้งวดที่ 1 งวดที่2นะคะให้รีบตรวจสอบสิทธิ์ว่าสิทธิ์ของท่านที่ขึ้นทะเบียนไว้ตรงกันกับบัญชีที่เปิดไว้กับทางธนาคารธกส.หรือเปล่า ในส่วนนี้นะคะรัฐบาลยังมีมาตรการคู่ขนานเข้ามาอีกด้วยโดยให้เกษตรกรนำข้าวไปเก็บในยุ้งฉางเพื่อชะลอการนำข้าวออกสู่ตลาดจนล้นตลาดตลอดโดยมีระยะเวลาในการจัดเก็บยุ้งฉาง 1-5 เดือนค่ะรัฐบาลช่วยค่าการจัดเก็บอยู่ที่ตันละ 1,500 บาทต่อตันนะคะสำหรับเกษตรกรที่มียุ้งฉางเป็นของตัวเองหรือว่าหากนำไปเก็บไว้ที่สหกรณ์เกษตรกรจะได้ส่วนต่างอยู่ที่ 500 บาทต่อตันค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คืออัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดเลยนะคะเร่งด่วนแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ขึ้นทะเบียนประกันรายได้ข้าวด่วนค่ะเพื่อจะไม่ได้เสียสิทธิ์ในการรับเงินแล้วก็หากเกิดปัญหาขึ้นมาท่านก็จะได้รู้ว่าท่านควรจะต้องแก้ปัญหาแล้วก็ติดต่อกับหน่วยงานอะไรบ้างที่จะได้รับเงินในส่วนของประกันรายได้อย่างรวดเร็วค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดกันวันนี้นะคะคุณผู้ชมนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ